จิตใจอันโหดเหี้ยมเกินคน เห็นแก่ประโยชน์ตนตัดไม้ ลงมือกอบโกยผลพื้นป่า บุกรุกทำเลให้หมดสิ้นถิ่นฐาน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวประสิตาบุ้งทอง นักเรียนโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่น ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ในการสะท้อนเรื่องราวที่สำคัญ และกระทบต่อชีวิตของเราทุกคนค่ะ ทุกท่านคะ ตลอดระยะทางกว่า 442 กิโลเมตร ที่ดิฉันเดินทางมาจากขอนแก่น จนมาถึงกรุงเทพมหานคร สิ่งที่สะดุดตาและสะเทือนใจคือ ขยะที่เกลื่อนกลาดอยู่สองข้างทางในทุกๆกิโลเมตร ทุกท่านลองจินตนาการดูสิคะว่า หากวันหนึ่งที่เราตื่นมาบนโลกที่เต็มไปด้วยขยะ จนไม่เหลือพื้นที่สะอาด อากาศที่ใช้หายใจเต็มไปด้วยมลพิษ คุณภาพชีวิตถดถอย สิ่งแวดล้อมค่อยๆถูกกลืนจนหมดไป หากเป็นเช่นนั้น เราจะอยู่กันได้อย่างไร องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกประเมินว่า ภายในอีก 5 ปีข้างหน้า โลกจะร้อนขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียส นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่า ภัยธรรมชาติกำลังจะโหมกระหน่ำ อย่างในปีนี้ประเทศไทยของเราต้องประสบพบเจอกับมหันตภัยน้ำท่วมเชียงราย ที่สร้างความเสียหายกว่า 1,600 ครัวเรือน นี่คือความพินาศที่กำลังมาเยือน เป็นเสียงเตือนจากการทรยศธรรมชาติที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ ที่ยังคงเห็นแก่ตัวอย่างน่าชื่น ครอบครองพื้นป่าโดยมิชอบ ลักลอบเอื้อผลประโยชน์ และหาช่องทางกลโกง คอยจ้องสูบทรัพยากรส่วนรวมมาเป็นส่วนตนอย่างไม่ละอาย คนเหล่านี้เปรียบเสมือนเหลือบ ไร เพลี้ย ที่คอยดูดเลือดเนื้อของชาติ แฝงตัวทำลายอนาคตของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะรวยหรือจน หากสิ่งแวดล้อมพังทลาย โลกนี้ก็กลายเป็นนรกที่ไม่มีใครรอดพ้น เพราะการทุจริตคือมีดที่ทิ่มแทงธรรมชาติ หากเราเพิกเฉยกับการทุจริต เราเองก็ผิดไม่ต่างจากคนเหล่านั้น อย่าปล่อยให้ความโลภทำลายโลกของเราเลยค่ะ เรามาหยุดความโลภก่อนที่มันจะเริ่ม โดยเริ่มจากการสร้างจิตสำนึกในตัวเอง กล้าพูดเมื่อเห็นความผิด ไม่ติดกับดักคนโกง ช่วยกันเรียกร้องความโปร่งใสจากภาครัฐและเอกชน และที่สำคัญที่สุดคือ อย่ารอให้ใครคนหนึ่งเปลี่ยน แต่จงเริ่มเปลี่ยนจากตัวเรา ดิฉันเชื่อว่าเมื่อความโลภถูกหยุด การทุจริตหมดไป โลกของเราจึงจะได้มีลมหายใจใหม่อีกครั้ง ทุกท่านคะ อย่ารอให้วันพรุ่งนี้กลายเป็นวันที่ต้องพูดว่าสายเกินไป เราทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันปกป้องสิ่งแวดล้อม รวมกันสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ปลุกจิตสำนึกรักโลก เพื่อสร้างอนาคตใหม่ไร้การคอร์รัปชัน ขอบคุณค่ะ
ลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ลูกฟังลงในใจเราต้องไม่โกง